เมาให้ฟัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเรา3คนค่ะ กุ๊กไก่ค่ะ
Enjoy นะคะ ตัสซี่ค่ะ
ในช่วงเมาให้ฟัง
เมาให้ฟัง
วันนี้ค่ะจอยเรามาเมาอะไรให้ฟังคะ
ค่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆก็เพิ่งมารู้จักกับพวกเรานะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวพวกเรานะคะจะขอให้เพื่อนๆนะคะ ไปทำความรู้จักกับบริษัท Royaltec International ของเราให้มากขึ้นนะคะ
ไปเลยค่ะ
เรามาทำความรู้จักกับบริษัท Royaltec International กันนะคะ เราเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการที่น่าเชื่อถือที่สุดในผลิตภัณฑ์ทางด้านการสื่อสารและด้านไฟฟ้าในทุกอุตสาหกรรมค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเรามีประสบการณ์ทางด้านนี้มามากกว่า 35 ปีเลยนะคะ เราจะมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับระบบ IT Network โครงสร้างระบบการสื่อสาร อุปกรณ์ระบบไฟฟ้า และอุปกรณ์ความปลอดภัยในอุตสาหกรรมค่ะ
ด้วยแบรนด์สินค้าที่ได้มาตรฐานระดับสากล ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์แพนดูด เบลเดน RSI อันไลเทเลสิต อีตัน นิวสันเกล พอยต์ไลติ้ง กัมเวล และยังมีแบรนด์สินค้าชั้นนำอีกมากมาย ที่เราคัดสรรมาเพื่อตอบโจทย์ทุก solution ที่ลูกค้าต้องการค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Solution Building Oil and Gas Transport Data Center Heliport Telecommunication กับการบริการลูกค้าที่ดี พร้อมส่งมอบสินค้าตามความต้องการ และสนับสนุนช่างเทคนิค พร้อมผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำแนะนำอย่างดีที่สุดค่ะ
ในปัจจุบันบริษัท Royaltec International จำกัดสำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ซอยลาดพร้าว 94 และห่างออกไปไม่ไกลจะเป็นในส่วนของคลังสินค้า ซึ่งตั้งอยู่ที่ซอยรามคำแหง 39 แยก 11 และยังมีสำนักงานสาขา ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดระยองด้วยนะคะ
Single Source for your need แหล่งเดียวที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ
วันนี้เพื่อนๆ ก็ได้รู้จักกับพวกเรา Royaltec มากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ในครั้งหน้าพวกเราจะมีเรื่องอะไรมาเมาส์กับเพื่อนๆอีก ไว้พบกับพวกเรา 3 คนได้
ในช่วงเมาให้ฟัง ฝากติดตามด้วยนะคะ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
กดแชร์
YouTube Royaltec International กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ